นี่คือเหตุการณ์ที่ทำให้ขนลุกไปตามๆกัน ลองจินตนาการดูว่าคุณยืนอยู่ตรงนั้น มองเห็นพระสงฆ์3รูปยืนรับบาตรและให้พรแต่รอบๆกลับไร้เงาผู้คนใดๆทั้งสิ้นแล้วใครคือผู้มาใส่บาตรแต่ที่น่าพิศวงยิ่งกว่านั้น คือทำไมพระถึงเห็นครอบครัวหนึ่งแต่เด็กวัดและชาวบ้านกลับมองไม่เห็นงานนี้กลายเป็นปริศนาลึกลับที่ทุกคนต่างพูดถึง เมื่อวันที่ 26 กันยายน 2568 เหตุการณ์ชวนขนหัวลุกเกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่ง ในตำบลพระบาท อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง โดยมีคลิปวิดีโอจากโทรศัพท์มือถือถูกแชร์อย่างรวดเร็วในคลิปเผยให้เห็นพระสงฆ์3รูปเปิดบาตรแล้วพูดคุย และให้พรแก่ใครบางคนแต่เมื่อเด็กวัดและชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงมองไปกลับไม่มีใครเห็นผู้คนใดๆ เลยกลายเป็นคำถามใหญ่โตว่าใครคือผู้มาใส่บาตร เมื่อเวลาผ่านไป 10 นาฬิกาทีมข่าวได้ลงพื้นที่เพื่อสอบถามพระสงฆ์ทั้ง3รูปในคลิป ซึ่งประกอบด้วยเจ้าอาวาสวัดสันป่าตึงวนาราม และพระลูกวัดอีก2รูปเจ้าอาวาสเล่าว่าในช่วงเช้าวันนั้น พวกเขากำลังทำบิณฑบาตตามปกติใกล้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางระหว่างทางพวกเขาพบครอบครัวหนึ่งที่ดูเหมือนพ่อแม่ลูกกำลังจะใส่บาตรจึงรับบาตรและให้พรตามธรรมเนียมแต่เมื่อดูกลับไปที่คลิปทุกคนต่างอึ้งเพราะภาพในวิดีโอไม่เห็นมีใครเลย สิ่งที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจยิ่งกว่านั้น คือเจ้าของร้านหมูปิ้ง และเด็กวัดที่ถ่ายคลิปได้เล่าให้ฟังว่าพวกเขายืนมองเห็นพระยืนรับบาตรและให้พรอย่างจริงจังแต่เมื่อพยายามหาผู้คนที่มาใส่บาตรกลับไม่พบใครเลยจนมีคนเสนอความคิดว่าอาจเป็นดวงวิญญาณที่มาใส่บาตรแทนซึ่งตรงกับประสบการณ์แปลกๆที่เจ้าของร้านเคยเจอมาเช่น การเห็นเงาผู้คนที่หายไปเมื่อหันกลับไปดูอีกครั้ง เจ้าอาวาสผู้มีประสบการณ์ 14 พรรษากล่าวว่า ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนแม้จะเชี่ยวชาญเรื่องธรรมะแต่ก็ยังต้องยอมรับว่าขนลุกจริงๆ ทั้งนี้ยังมีคำถามที่รอคำตอบ นี่คือปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ หรือเพียงแค่ความเข้าใจผิด คุณคิดว่ามันเป็นเพราะดวงวิญญาณจริงๆ หรือแค่ความลับที่ยังไม่ถูกไข อย่าลืมแสดงความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างแล้ว เราจะร่วมกันไขปริศนานี้ให้กระจ่าง